ป๋อมแปมเราอาจหารเล่นชาวต่างชาติซะแล้ว
ไม่เกินโอเค
Okay.
You open เฮ้ย โอ้โห กินเข้าไป โอเค แน่นอนจริง เราชอบนะ
วันนี้เราได้เห็นแต้มชาวต่างชาติ
เออ มาสิ
นี่เล่นกับป๋อมแปมมันต้องอย่างนี้
โอ้ โอ้ แม่ นี่แน่ นี่แน่
นี่นะ
เออ นี่แน่ น่ารักโอ้ยนี่แน่ โอเค นี่แน่ เฮ้ย เอ๋ เอา จวบ จวบเออ จวบ
ไอ้นี่สอนชาวต่างชาติให้เละเทะซะแล้ว
เออ นี่แน่ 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 นี่แน่
ฝรั่งไหวอย่าหมั่นไส้
เออ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่ เออ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
Forward, right?
เฮ้ย
ลุยเข้าไป
ลุยไป
เอาแล้วเว้ยโอเค มันว่ะมันว่ะนี่แน่ นี่แน่ เออ นี่แน่ ลุยเข้าไป ถอย ลุยเข้าไป โอ้ จวบ จวบ ลุยเข้าไป เออลุกด้วยลุกแหม พูดชัดด้วย ลุยเข้าไป เอออ๋อ จวบ
You okay?
อ้าวอ้าว
Come, come.
ก็เอา
เออ ข้ามข้ามมา
Go in go in เออลุยเข้าไป go in same same
Same, same, same,
same same
เซ็งเซ็งด้วย
ลุยเข้าไป
เออ
เอ้า
ลุก
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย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 ไหมนะตายไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
You
เอ้ยอย่ายุ่งเอ้ยอย่ายุ่งเอ้ย no stop
เฮ้ย Come come อ๋อ slowly slowly
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นเย็น slow slowly slowly เออเออ
เออ
อย่าสอนเนี่ย
เออ
อ่ะ นี่ไงโตเอ้ยไป
นี่มัน
นี่ไหลเข้ามานี่
ไม่ได้นะ no way no way
Slow, slow.
อ๋อ slow slow
Yeah.
อ้าว ไมเคิล นี่แน่
นี่นะ
นี่แน่นี่แน่ เออไป ไปแล้ว นี่แน่
Come, come.
นี่แน่ เออ จวบ จวบ อันแน่ อันแน่ เออเขาจะมาเฮ้ย เฮ้ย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  หงายไม่ได้นะเป็นเนี้ย ให้เขาหงายไปเลย เอา หงายหงายไปเลย เอาละ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ คิดถึงไมกี้เลยนะไมกี้อ่ะ
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านแล้วไม่รู้เหมือนกัน ใส่วีซ่าหมด
อ๋อเขาเป็นครูมาสอน
ก็รู้ว่าเขาต่อ work permit ไม่ได้หรือเปล่า
เจอเฮียนักสอนในคำอีเหี้ย สอนแม่งแต่ละคำหาย
ลุก
โอเค close close โอเคอย่า
เอ
Okay.
อร่อยอร่อย
อโอ้
เออ
ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เทเข้าไปเออ
เนี่ยแหละ
เอาละเว้ย
อร่อย
ใคร
เอาละเว้ย
ใครมาเล่นแถวเนี้ยต้องมีฤทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อร่อย
เอาละเว้ยเฮ้ย เอาละเว้ยเฮ้ย ไม่มีคนถ่ายให้ ไม่มีใครถ่ายให้อ้าวนี่เหรอ
Yeah.
โอ้โห โอ
เฮ้ยไอเสีย้แม่งปากมือ
sorry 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 sorry
ไม่มีอ๋อไม่มี
เฮ้ยมี เอ้ย no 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 no
เอ อ
Okay.
เออนี่
Yeah, you go there.
เอ๊ะแถวแถวนี้เขาเป็นอย่างนี้กันทุกคนหรือเปล่าวะ
เอออะไรจะล่วงจะหล่นอะไรจะเด็นออกนอกกระดานก็ดึงเอาออกหมดเลยนะ
เออ
ได้นะ
อย่าทีดีจ้าจ้าบอกพ่อแน่นอน
นี่ นี่นี่ลุกลามไปถึงต่างประเทศแล้วใช่ไหม
เออไปถึงต่างประเทศแล้วนะ ไมเคิลก็มาจากอเมริกานะ
เอ้ยอยู่โอเคโอเค ว่า
อะไรโอเคแปลว่าอะไร
ตกล่อง
โอเคแปลว่าอะไร
Okay.
นี่แน่
เอามากินนี่เออ
นี่แน่
เออจริงๆด้วยเว้ย
Ah, you can see you can escape.
อ่า
เออ
Ah, there's no problem, no problem, no problem.
โอเค
No problem.
Eat eat eat
Eat, no problem.
eat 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 eat
Yeah.
อ๋อ
เออ
No problem.
อีทเข้าไปจวบ
eat eat
Eat, eat, go, go.
จวบ
I'm hungry.
จวบ อันนี้ฮ่า
hungry หิว
อ่า
ฮ่าฮ่า
หิวหิว หิว
หิวหิว hungry
Uh,
เออ hungry
come, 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 come.
ฮังกี้ จอมเหรอ
Hungry.
ดิส
up up
เออ
no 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 นี่
เอ
เออ้
ย no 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 อย่าแต้มนอกอย่า
ปล่อยว่าดีปล่อยว่าดี
ดิ
hot hot
ปล่อยว่าดี
hot อีกแดก
Ah, hungry.
อะไรหงิกแดกวะ
ต่อเดียวแล้ววะ
ตอบ
ไม่ต่อแม่งก็ แดกฟรี
Come, eat, eat.
เออไม่ต่อโดนแดกเอาดิ
เออ eat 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 อย่างเดียว
เออ eat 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 อย่างเดียวอ่ะ
มันหิวหรือหนูร้องวะหรือว่ามันยังไงวะ
รู้อะไรวะ เอา
เออ eat
จวบ เออนี่
Come, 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 come.
ตอบ
hot hot อยู่ hot จะมานี่
เอ้
Go here, here.
ยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา เฮ้ย
He go here. I go here, he come here.
นี่เห็นไหมเออเห็นเอาก็อ่านขาด นี่
แล้วอยู่เฮียเนี่ยมากินกินปุ๊บนี่มัน hot eat เออ
เนี่ยตัวอย่างที่ดี
This way.
คิดคิดก่อนเดิน
นี่
Um,
เออ
เออ
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
มันต้องเดินม้าก็บอกแล้วม้ามันตัดกินได้แม่งดื้อไอ้หาเนี่ยสั่งขังแม่งเลย
เอ้ยอะไรขังอะไรวะ
เออ
เออ
อีบ้านี่นักท่องเที่ยวเลยมันสั่งขังอะไร
ไม่ได้ไม่ได้โมโหแม่งไม่เชื่อ
หน้าเดียว
อะไรวะ
ดื้ออ่ะดื้อ
ไม่ได้เราต้องให้ เขาเรียกว่าอิสระในความคิดเขาที่
ฮอตฮอตฮอต
เราจะไป
เรา เรานี่ติดใช้อำนาจโดยมิชอบนะเนี่ย
157ว่าวะ
เออ
เอ้ยอะไร
157
ฮอต
วะ
นะเนี่ย
ฮอตฮอตโอเค โอเคโอเคฮอตฮอต
อะไรฮอตฮอต
ร้อนนะ
ฮอตฮอตฮอต
เออ
โอเคจีไว้
อ้าวไมเคิลลุกเข้าไป ทำยังไงไมเคิล
โอเค
this
Yes. Go to it.
โอ้โห นี่ ฮะนี่ ลุกเข้าไป นี่ โอ้โห
Yeah, you come right here, right here, right here.
อ่า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไมเคิลแหมเกือบโดนนะไมเคิล นิดเดียวเอง
เอ้ย
Look, look.
อย่าไปยุ่งกับเขาน่ะ
ลุกอะไร
Then come back, look here. He has to go away.
เออ
This one
2 1 1 2
2, 1, 1, 2, 2, 1.
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออลุกเดี๋ยวเหรอ แพ้แล้วไม่เชิญ
นี่ไงแพ้เหรอนี่ไงใครแพ้นี่ไงใครแพ้
เฮ้ย
เอออันนี้ดีอันนี้ดีเว้ยเขาป่วยเว้ย
หมาตายด้วยเอา
ม้าเป็นอัมพาตเว้ย
เฮ้ย
ม้าป่วย
Come on
เฮ้ย
ปอมแปม come on
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Run, run, run.
เออเออ เสมอเว้ยเฮ้ย
Ah, this is fine, this is fine.
รอรอเอ้า
Oh, you take.
โอ้โหหมดเว้ยเฮ้ย
ไม่กล้ากินหรอกถ้ากินไม่หมด บวมใหญ่ด้วยบวมปูดด้วย
ลุกเข้าไปเอาทีเดียวว่ะเว้ย ลุกเข้าไป
Look, you're gonna kick here. Okay.
มาก็จบแล้ว
No,
เออ
No, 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 no.
No, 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 no. Here.
Yeah.
Now he goes here, check.
เอ
Oh,
อหลบเป็นด้วยหลบเป็นด้วย
oh, yeah.
Tick, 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 tick.
อ้าวเด็กดิส
This,
It's impossible to win with. Eh, eh?
อ่า
okay.
เออลุกเว้ย
นี่เหรอ
Yeah.
โอ
กินไม่กิน้ ต้องกินแล้วล่ะ
กินนี่กูไม่กินเขากินหมาดิกินรอ
This is draw, yeah? Impossible, 1, 2 or no?
Draw.
อ๋อโนเหรอโอเค
รอรอ
The draw, eh?
รอ
Yeah.
เออไม่แน่นะลุก
Luke?
ลุก
Draw.
อ่า
รอเอ้
รอ
ยรอเว้ยเอ้ย
รอรอโอ้ไม่ขึ้น
ปอม
กูด
ปอมแปมเกือบโดนชาวต่างชาติ